ไป เอานี้
เอา
เอาหมอนเน่าๆของสูออกไปให้มัน
นี่คุณนาย
เสียดายหมอนนะแก
มันจะจะเกินไปมากแล้วนะ
บ่เกินเว้ย งานนี่ไมแต่จะให้โซ่ทั้งนั้นไมแต่คนรวยๆแม่แล้วแม่นบ่เย่แม่แล้ว อยู่ซื่อๆอยู่นี่
ถอยหมอนถอยหมอน
หน้าบุญ ทาง ก็เลย
เอาหัวออกไป เอาเลย
สาวมือปาง จับแขน
น่าสงสารนะแก
พวกเขา
เอาหมอนมาห่มแล้วพ่อกับสิเมียดอกลูก
กำเมนได้เคยสร้างก่อ บุญบ่มีงอดดาวเข้าสีได้ แม่นทรงนุ่นเดโน
ง่ายใจง่าย
กูบ่หวังหัวบุญกับสูดอกมู่ขี่ทุกขี่ยาก
ต้ม เก้าเหนียว เก้าปุ่น
ไปถอยหมอนมานะแก
เสียวใส่ ใน ฟ้ากว้างม่อนกิดลายทั้งใบสี แม่นบอกมีเกิดไทย ปาน
กูบ่หวังหัวบุญน้ำสูมันขี้ทุกข์
คนจันทานเก่าเหมือนตา ภาพบ่สมราคา สิมารวมตามอวม เพิง
ใจเย็นๆเด้อนายบุญธรรมใจเย็นๆเด้อพ่อเด้อ
เป็นคนถูกพอกะเถินคนขาดเกินเป็นหมอพร้อมคนขาดเกินเป็นหมอ พร้อมยอมให้ดอกความบุญเดโน
ใจร้ายเหลือเกิน
บ่เป็นหยังดอกลูกหลาพอเอาหมอนมาห่มพอกับสิเมีย
เฝ้าหนี้เฝ้าออกไป
ตั้งใจมาแต่ปุ่น
อยากอายคน
แกเป็นอะไร
วังสีความกินทานเขาประจานการเสีย ดาดโอยอายปา
แกปวดขาแกก็เลยนั่ง
พาพากันหนี้
พ่อครับ ลูกนี่ขอสาบานไว้ ลูกนี่ขอสาบานไว้ ลาสิข้ายำนา สิขึ้นบ้านไปยาม
อยู่เงียนอยู่ซานน้ำพอนะลูกหลาน
อย่าให้ไหมไอ้บุญธรรม
ชายปะเหลืองที่ลูกก็ ขอย่อบุญ โน ยกให้ บิดาไทยแต่ผู้เดียว โอ้ย เด้อพ่อ
ไปซุ่มขี้ทุกข์สียาก
พ่อ
ซุ่มขี้ แห่งขี้เหม็น
พ่อครับ บุญบวชในเชิญนี้ ผมบุญธรรม ขอยกบุญทุกๆคน ให้พ่อเพียงคนเดียวด้วยครับพ่อ
บักบุญกอง สูล่ากันแล้วไปฮะ
อยาก